สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ มาพบเจอกันนะคะในคลิปนะคะ สายด่วนเลขวิ่งเงินล้านนะคะ ของปูซุมเงียบนะคะงวดที่ผ่านมาปูไหวิ่ง 7 กับ 8 นะคะสองตัวมา 1 ตัวแน่นอนนะคะ มีแต่กินกับเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเขาเต็มเต็ม8 3 นะคะ แนวทางของปูอีกนะคะเนาะจังใดก็มาติดตามรับชมน้ำกันอีก ต่องวดเลยนะคะ สายด่วนนะคะ เลขวิ่งเงินล้านมาแล้วค่ะพี่น้องคะมารอติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำกันนะคะ เขามารับชมคลิปนี้มักรู้ว่าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะค่ะเนาะเอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ มาติดตามแนวทางนะคะ โทรสัมผัสสดๆกับปูน้ำกันนะคะกราบนมัสการปูพร้อมๆกันเลยค่ะ
แรงน่ะโยมนี่กินข้าวซุ่มกันบ่แม่นพระอันนี้เด้
ค่ะ
ครับ
กราบนมัสการ
การนมัสการ
อ่า
ครับ
ค่ะปู
กราบนมัสการปู่
อ่าเจริญพรเจริญพรโอ้เออมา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 นั่งพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็มารับฟังเรื่องราว สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เลขวิ่งมันที่ที่โพดที่เหลือที่เลขวิ่ง
ค่ะ เป็นจังไดค่ะ ปูมีแต่กินกับจาวเฮาคือคักแต่ปูเลข
คือคักแท้ครับ
โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
วิ่งนี่ โอ้ย เขาคักเขาแน่เนาะค่ะเนาะ
ไม่ ไม่สนดับเนาะ
โอ
แม่น้ไม่สนดับ
แมนแมนค่ะ ปู
ดับบ่อยู่
ดับไม่อยู่หรอก ก็ไม่ได้ประมาทใครว่าจะอยู่หรือไม่อยู่แต่ไม่สนน่ะ
ค่ะเออเฮาบ่สนเนาะมีแต่กินกับเจ้าอย่าง
อืม
อ่า
เดียวเนาะค่ะเนาะ
อ่าไมได้กินกับเจ้าแล้วเอาบ่หมู่เจ้านั่นแหละ
ครับ มักคักแล้วล่ะครับ ปู่สโลแกนนี่
ก็ ก็มีก็มีก็มีคนดับเหมือนกันสองเจ็ดแปดดับสิบหน่วยบน
ค่ะ
แปดแปดสอดโพมาจุกอกเลยแหละเนาะ
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
ครับ
แม่นบ่คัน
ค่ะ
แม่น
อ่ะทีนี้เลขประจำงวดงวดประจำวันที่หนึ่ง
หนึ่งกันยา
กรกฎาคมกคได้เนาะ
ก่อย่อครับ
ค่ะ กอย่อค่ะกอย่อ
เอ้ยไม่ใช่หนึ่งกันยา อ่ะ
กันยาค่ะ
กอย่อกอย่อ
ค่ะ
หนึ่งกันยาครับผม
กอยอเออกอยอว่าไหมว่าไหมเอา เลขวิ่งสองตัว
แต่แต่ว่า แต่ว่าเลขกันของปูเลขกัน ประกบคู่กับเขาได้ค่ะแปดสาม
ก็เข้าเข้าแปดสามนี่แหละก็เลยมันเป็นเหตุที่งวดนี้จะไม่เน้นบนเน้นล่างให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ เอาเป็นบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะให้ให้ล่างออกบน
มันเป็นบนล่างไปเลยมัน คือมันมันจะรู้สึกดีต่อใจมากกว่านะ
แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าปู่ก็ได้บอกอยู่เด้ค่ะ ในคลิปว่าให้ซื้อบนล่างไว้เลย เพราะว่าก็บ่รู้ว่าปู่สิเน้นถูกบ่เนาะค่ะเนาะ
เออถ้าไผบ่เห็นนำอืม อ่า ผู้ใดมีความคิดต่างสิเอาบนไปเป็นล่างเอาล่างไปเป็นบนก็ก็ว่ากันไปก็ได้เว่าไว้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้มันก็ส่งผลแน่น้อยๆอยู่ดอกแต่ก็สู้คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
สู่ตัวครับ
อ่ะ
สู้สู้
ปู
เลข
ค่ะ ปูสู้
เลขวิ่งสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ สายด่วนเลยเนาะค่ะเนาะ
อ่า ก็มีดังนี้แถมแถมแถมวิ่งหกกับเจ็ด
ครับ
ค่ะ
วิ่งหกกับเจ็ดเนาะปู
หกกับเจ็ด
ค่ะ
อีกแล้วครับท่าน
ค่ะ เอาบานหก
มาแล้วเด้อ
มาแล้วเลขวิ่งสายด่วนเฮาเนาะค่ะเนาะปู
มาแล้วเด้อมาเอาใน มาเอาในไว้ มาเอาในไปวาน
ค่ะ ค่ะ
มาเอาแนวเงินล้านไปไว้แต่เฮ็ดแนวนี่เด็กวิ่งเงินล้านนี่
ค่ะ โอ้ย สายด่วนเงินล้าน แตกเต็มเต็ม
โอ้ยไทเฮาไทเฮาบ่รู้บ่มีเงินล้านไปวิ่งนำเขาเจ้าเนาะ
แม่นค่ะ ปูเฮาบ่มีแต่เงินล้านไปวิ่งนี่แหละค่ะ
อ่าบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นรวยจนขี้คือเบอร์ตูนแล้วที่ผู้มีเงินล้านร้อยวิ่ง
ครับ
ปู
ร้อยร้อยวิ่งบ่บอกเฮาย้านย้านได้จ่ายค่ากาแฟให้เฮานะ
ครับ
ปูโอ้ยเบามวนเนาะพี่น้องเด้อเบามวนเด้อค่ะ
อ๋อไปซื้อยาซ่าคลายเครียดไปนำแหน่จัก
สร้างบรรยากาศตัวเนาะ
ค่ะ
หน่อย
ครับ
ล้างเลขออกเนาะปูเนาะ
อ่าทีนี้ก็บัดนี้มีเลขประกบคู่มาพร้อมโลดเด้เบ็ดเสร็จคักกว่าเซเว่นเด้บัดนี้
ครับ
ประกบให้เลยแม่นบ่ค่ะ ปู
ก็คือ
เจ้าเอาออก
มีเลขสี่สี่ตัวสี่ตัวประกบคู่เนี่ยประกบคู่เลขวิ่ง เลขประกบ
ค่ะ
ครับ
นะเลขประกบคู่ไหมเขียนเลขประกบคู่
ค่ะค่ะ
เลขประกบคู่จะเอาไปประกบกับตัวไหนประกบกับเลขวิ่งสองตัวนี่แหละ มันก็สี่ตัวที่จะมาประกบคู่นี้ก็คือมี ตัวที่หนึ่งก็คือ เลขหนึ่ง
นั่งเลยครับ
ค่ะ
เลขสอง
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเลขหนึ่ง
เลขสอง
ประกบคู่มีเลขหนึ่งเลขสองเนาะปู
ค่ะหนึ่งสองค่ะ
เลขห้า
ห้าค่ะ
ห้า
เลขเก้า
เลขเก้า
หนึ่งสองห้าเก้า
อ่า
เอาเอาซี่โตนี่ไปประกบใส่หกกับเจ็ดเท่าเลยแมันบ่ค่ะ
หนึ่งสองห้าเก้าเนี่ย
ปู
ใช่ใช่เป็นประกบคู่เลขวิ่ง
อ๋อ ประกบคู่เลขวิ่งเลย
มันก็จะเป็นถ้าวิ่งหกถ้าหกมามันก็จะเป็นหกหนึ่งหกสองหกห้าหกเก้า
ค่ะกะสิ
ถ้าเอาเจ็ดมาจับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
ค่ะกะสิเป็น
มั่นใจว่าเลขวิ่งมาเหมือนเดิม
ค่ะกะสิเป็นแปดคู่นะคะเนาะ
ใช่ แล้ว
อ๋อ
แล้วเรามีมีพิเศษ แต่บ่ได้เน้นบนล่างให้แต่ว่ามีตัวชอบอยู่
ค่ะ ค่ะปู
ตัวชอบตัวใดล่ะโอ้ชอบที่มันติดเลขหนึ่งเลขสองไหม
ชอบที่ติดเลขหนึ่งเลขสอง
อ่า ก็คือหกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไหม
ค่ะ
เป็นทั้งบนล่างเด้
เป็นทั้งบนล่างเนาะคะเนาะ
อ๋อคราวนี้ปู่ไม่ขอแยกบนแยกล่างให้หรอกคราวนี้เนี่ย
เอาบนเอาล่างไปเลยเนาะปูบนล่าง
เจ็ดหนึ่งหก
อ๋อมัน
ค่ะ
หนึ่ง
เหมือน มันเหมือนตัวเองทำร้ายจิตใจตัวเองอ่ะ เสียเองอะมัน
ค่ะ
มันดูแล้วมัน ขอแสดงความเห็นแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ
มันแบบว่ามัน
แบบนี้ดีกว่า
มันมันหันมันมันหายใจบ่ลงเนาะปู
โอ้ย มันก็รู้สึกลึกๆอยู่ดีคนเนาะบ่ได้เฮ็ดมาจากอิเอ่อบ่ได้เฮ็ดบ่บ่ได้แข็งทื่อคือเสาศิลาเด้
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่บ่มีจิตใจแหม
ครับผม
ครับ
แม่นบ่
แม่นค่ะปู
แต่ว่าก็ขอยอมรับเมื่อผลประกาศมาเห็นบ่ล่ะก็ย้อนจากว่าเจ้าของไปเน้นนั่นแหล้วว่าเจ็ดมาบนแปดมาล่างเห็นบ่บัดมัน
ค่ะ
ครับ
ออกมัน เห็นบ่มันเป็นไปได้เด้
ค่ะ เพราะว่าเหล็กมันมีบนมีล่างเนาะปูเนาะ
แต่ว่าความ อ่าแต่ว่าคันมี
ครับ
FC ผู้ฉลาด ผู้มีประสบการณ์โชกโชนเกี่ยวกับการลงทุนเสี่ยงแนวทางตัวเลขนี่ก็สิเล่นบนเล่นล่างก็สิมีแหน่อยู่ที่จักสิบ่หลายดอกคิดว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็ดีก็พากันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้
ครับผม
ค่ะปู
แต่ว่าปู่ก็มั่นใจคือเก่าสองตัวมาตัวชั่วล้านเปอร์เซ็นต์บ่สนดับ มีได้กินกับเจ้าแล้วก็ได้ตื้มจ้อยแม่นนี่
ครับ
ค่ะงวดนี้อันเลขวิ่งเฮ้านี่มีแต่กินกับจ่าวสิฟันเน้นให้บ่ค่ะปู
บ่แม่นได้ตื้มอยู่ติ ไปตลอดบ่เน้นบ่เน้นบ่เน้นตัวใดหนึ่งบ่เน้น
บ่เน้นเนาะค่ะเนาะ เอาให้เป็นสองโตมาโตเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่เน้นบนบ่เน้นล่าง เป็นทั้งบนล่างไปเลย
ค่ะ
ครับสองตัวมาตัวตามสโลแกนไปเลย
ค่ะ
ไม่เน้นอีกแล้ว เพราะเมื่อกี้เน้นเจ็ดบนใช่ไหม
ค่ะบ่แม่ค่ะ อันสีสีเด่นให้บ่ค่ะ
มันเหมือนกับ ทำร้ายตัวเองนะ
สีเด่นให้บ่สีเด่นให้ซื่อๆบ่ค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ว่าเน้นเป็นบนล่างนะคะ เด่นให้ซื่อๆนี่ไหมค่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้เอาพี่น้องสัญญาณนะคะ สัญญาณบ่ดีนะคะ พี่น้อง สัญญาณบ่ดีนะคะ เนาะเพราะว่ากะ
ยานหลุด
ค่ะ สัญญาณหลุดนะคะ เนาะจังใดเดี๋ยวแอดสิขึ้น ตัวเลขแนวทางให้นะคะ สายหลุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สัญญาณหลุด
ตัวชอบก็คือตัวที่มัน
อ่า
ค่ะปู
ฮัลโหลปู
หกหนึ่งหกสองเนี่ยนะ
สัญ สัญ สัญญาณบ่ดีไหมครับ
สัญญาณหายค่ะปู
มันขาดช่วงปู สัญญาณบ่ดีแล้ว
ก้นทั่วเขาว่าก้น
โต้เขาของปูแล้วบ่มีสัญญาณเนาะปูหนูก็ว่าอยู่
อ้อ
เราบอกต่อเลยปู
ครับ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยค่ะ ปู
มักตัวที่มันมักตัวที่หกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยนี่มักเนี่ย
อืมมักซีคู่นี่เนาะปูเนาะ
เป็นทั้งบนล่างเนี่ยหกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยอ่ามักซี่คู่นี่เป็นทั้งบนล่าง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งปูจะเด่นให้บ่ค่ะ คือว่า
เออ
เด่นตัวเดียวนะไหมค่ะ
ฮัลโหลครับ
คันห้านเด่นผิดนั่นเด้
โอ้สัญญาณบ่ดี
โอ้เอาสันแสดงว่าบ่เด่นเนาะปูเนาะสันน่ะ เอาทั้งสองโลด
อืม
อันสั้นเอาเจ็ดนี่เอา
เอาเจ็ดบ่ปูคันแม่นเด่น
เอาเจ็ดนี่เอา
เด่นเจ็ดเนาะปูเนาะ
เอาขอให้มันมีตัวถือกเนาะขอให้มีตัวถือกเด่นเด่นผิดบ่ว่ากันเนาะ
ค่ะ บ่บ่ว่าค่ะ ปูเพราะว่าสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนเฮาเป็นสโลแกนอยู่แล้วค่ะ
อ่า
เด่นซื้อๆ
ครับเจ็ดบนเจ็ดบน
เอาคือคือว่าบ่เน้นบนล่างปู
ครับ
เอาจังเราเจ้าคอยว่ามันเจ้าบอกคอยเน้น
บ่แม่น
อ๋อ
บนเน้นล่างคอยกันเลยว่านะ
บ่แม่นความหมายของหนูว่าให้เด่นตัวหนึ่งแต่ว่ามันสิไปบนไปล่างก็สร้างมัน
อ๋อ เด่นเจ็ดเด่นเจ็ดเด่นเจ็ด
ค่ะ เด่นความหมายคือว่าเด่นเด่นแล้วแต่สิไปบนไปล่างนะคะบ่ได้ว่าให้เด่นเด่นบนเด่นล่างจังซี่นะค่ะ
ครับ อ่าอ่าเข้าใจแล้วมันเด่นเจ็ดครับ เด่นเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดนะครับ
เด่นเจ็ดลอง
ค่ะ มีเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะปู
แต่ไม่ใช่ว่าอะ
มีเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
เอามีโยมีผู้ใดอยากถวายน้ำชากาแฟปูก็โทรมาหาแอดมินเพิ่นกะสั่นก็โทรมาเบอร์นี้เด้อเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
แท็กไลน์มากโทรมากกว่ารับบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ก็สิระเบิด
ค่ะให้ add ไลน์ปูเนาะค่ะเนาะ
add ไลน์เป็นเบอร์ ID ไลน์แล้วก็เป็นเป็นเป็นทั้งเบอร์พร้อมเพย์ได้เนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ อันโซ่โซ่เบอร์อัน ID ไลน์ให้เลยบ่ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์พร้อมเพย์
ปู
แม่นแม่นอ่าศูนย์
ศูนย์ค่ะ
จดน้ำเนื้อ
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ ปู
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืมปูบ่ได้ยินเหรอบัด
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองค่ะ
สองสองได้ยินได้ยินได้ยินอยู่
ค่ะ
ครับ
ศูนย์หกสองหรอวะ
ค่ะ
ครับ
สองเก้าหก
สองเก้าหก
ครับ
สองเก้าหก
เจ็ดแปดห้าเก้า
เจ็ดแปดห้าเก้า ค่ะปู
อ่าทวนศูนย์หกสองสองเก้าหกเจ็ดแปดห้าเก้าเป็นเบอร์ ID ไลน์เพิ่มเพื่อนมาเลยแท็กแท็กเพื่อน
ค่ะเบอร์ ID ไลน์ปูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับ
ได้
ครับ
อ่า แต่ถ้าโทรมาปู่จะไม่ได้รับหมดทุกคนหรอก
ค่ะ
ครับ
ก็
ครับ
อ่า
คือให้ add ID ไลน์จะดีกว่า
ขอสุดท้ายก็ขอฝากวลีนี่ทิ้งทวนไว้
ค่ะ
ครับ
ขอให้ทุกคนจงโชคดี
ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่
ครับ ครับ
มืดตึ๊บเลยครับ
เอาพี่น
อย่าลืมเออชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ครับ
ครับ
แน่ก็ตามมา
ผม ครับผม
อ๋อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่ก็ตามมาที่ปู
อ่าเจริญพร
ค่ะสาธุ
สัญญาณมีปัญหา
สาธ
ค่ะปู
ุ
สาธุครับ
อ่า
เอาค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะกสัญญาณนะคะบอดีนะคะเนาะแต่ว่าปูกับบอกมาแล้วนะคะ ว่าตัวใดเด่นนะคะทิ้งเบอร์ ID ไลน์ปูให้นะคะ เดี๋ยวจังไดแอดกาสิคืนตัวเลขแนวทางให้พี่น้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแอดกำลังจะเดินทางกลับบ้านหลังจากไปติดตามแนวทางนะคะ หลังหวยออกนะคะ หลายๆสำนักให้พี่น้องนะคะเนาะจังใดเฮากับ นะคะ รอติดตามในโค้งต่อไปนะคะ ว่าปูซุมเงียบนะคะ เมื่อหนองบัวเฮาสิมีเพิ่มเติมจังใดบอนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องนะคะฉบาผ้ารวยนะคะ วิไลให้โชคนะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องโศกหมานสุกุสุขคนเด้อค่ะ เด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ